เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะสำหรับวันนี้นะโปเกมอนสุดรักสุดหวงของผมก็โดน nerf เป็นที่เรียบร้อยนะอมลูกอมอยู่เจ็บคอ เสียงอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะสำหรับตอนนี้จูไนเปอร์โดน nerf ไปแล้วนะสำหรับ stack ของจูไนเปอร์ตอนนี้จะสามารถเก็บได้สูงสุดคือ 2 patch ก่อนๆเนี่ยจะเก็บ stack สูงสุดได้ 3 แต่ผมจะบอกให้เลยนะว่าจูไนเปอร์ตอนเข้ามาตอนแรกอะถ้าเย็บเงาเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียว เมื่อก่อนเก็บ stack ไม่ได้และ cooldown โคตรนานอะประมาณ 9 วิ คือจูไนเปอร์เมื่อก่อนอะเป็นอะไรที่แบบโคตรกากอะแต่ว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นแล้วนะ ถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้จะโดน nerf ไปให้สามารถเก็บ stack ได้ 2 แต่ว่า cooldown มันก็สั้นนะ คือ cooldown มันอยู่ที่ 2 วิ damage 1ทีจะอยู่ที่ 3,000 จูไนเปอร์เมื่อก่อนเนี่ยยิงไป 3 ทีมันก็ประมาณแบบเกือบหมื่นอยู่นะ ลูกธนูหายไปอันนึงก็นั่นแหละ damage หายไปนิดนึง แล้วก็ในซีซั่นเนี้ยของรางวัลการไต่ rank ขึ้นมาถึงระดับ Expert เนี่ย จะได้เป็น skin จูไนเปอร์นะทักซิโดจูไนเปอร์นั่นเองนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ตอนหน้าโหลดอันเนี้ยมันจะให้เวลาน้อยลงนะ เมื่อก่อนเหมือนว่ามันจะนานกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ 15 วิ แล้วก็สำหรับ item ที่ผมจะเซตไปก็ประมาณนี้นะสำหรับจูไนเปอร์อาจจะไม่ได้ทำแต้มบ่อย แต่ว่าผมอยากจะลองเล่นแบบสาย damage สุดดู ถ้าไม่มีใครป่าเดี๋ยวผมป่าก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยอยากเอา carry ป่าเท่าไหร่ โอเค ผมต้องป่าแล้วแหละ ขอเลเวล 7 ก่อนก็ยังดี ไม่น่าจะได้อยู่ใน move ว่ะ ได้มันแล้วนะท่าเย็บเงานะ เนี่ยเราปิกาจู <laughs> โดนความต่างชั้นของเลเวล เอานะเดี๋ยวผมตาย กดวิ่งเร็ว สวัสดีลูคา เก็บไป2ตัวครับผม แม่งเอ้ย stack น้อย มีแค่2ไงโหเสียดายน่าจะแบบเอาจูไนเปอร์ว่ะ มาช่วยตีแล้วก็คุมโซน ฮัลโหล เอานะ นั่นไง แม่งเอ้ย น่าจะเก็บ kill เขาก่อนอุตส่าห์แบบจะไปเก็บ kill เขาก่อนแล้วเชียวนะ แต่ไม่เป็นไรนะเลเวลผมนำเว้ย เล่นเลย เล่นเลยเรียบร้อย นี่ยังไม่ได้ทำแต้มเลยนะ ทำแต้มครั้งที่1นะ <laughs> ไม่ได้ทำแต้มเลย ใส่มาทำไมวะเนี่ย Attack Weight เดี๋ยวลูคาริโอแม่งก็รอล้าอีกอะ โลตอมเนี่ย อุ้ย เมื่อกี้ชาร์จไม่ทันนะ แต่ว่าแบบลูคาริโอไม่ได้นะ ฮัลโหล ไม่รอดนะ กันซีซีแล้วไงไม่ได้กัน damage ซะหน่อย โลตอมยังไม่เข้านะ จังหวะนี้เก็บ kill เขาก่อน ต้องอยู่ในมุมที่ถูกต้องนะปั๊บ สวยอ้าวทำแต้มครั้งที่หนึ่ง จังหวะนี้คงต้องพีชีพหรือเปล่าไม่รอดนะเกมนำอยู่นะบ้าเอ้ยนี่เรามันเป็นป่าคุณภาพนี่นะ เอาดีไหมเนี่ยเอาดีไหมเนี่ย เอาดีไหมเนี่ยเก็บคิวเขาก่อนแล้วเต่าบังผมอะ แม่งเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห กดวิ่งเร็วแล้วหนีไปไม่รอดนะ อ้าวปิกาจูสวัสดี โอ้โห โดนไคริวล้วงนะ แต่ว่าได้ปิกาจูไป300ต่อ800นะทำไป40แต้มนะได้ทำแต้มครั้งเดียวไม่น่าใส่ Attack Weight มาเลยคิวไป15ตัว จ่าย damage 88,000ปิกาจูก็มาแล้วปิกาจูบอกใจเย็นรอนิดนึงไม่เป็นเหรอ อะไรวะนะไคลิกกี้มาบนเฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น ต่อยมาเลยไหมอ๋อไคลิกกี้แบบ Attack Weight หรือเปล่า ไคลิกกี้โอ้โห นายมันคนจริงว่ะ พากูตายด้วยเลย โอเคผมรอดอยู่ ไคลิกกี้ไม่รอดนะมาเล่นบ้าอะไรของมันวะโอเคในเมื่อไคลิกกี้เขาแบบอยากจะไปด้านบนผมไปด้านล่างก็ได้แต่ลูคาริโอเขายืนไม่ไหวนะไปแล้วตัวฉัน โอ้ว่าแล้วเชียป้อมล่างแตกเลย <laughs> เจอแต่อะไรบ้าๆบอๆอย่าคิดว่าการที่เราแบบเล่นไม่รู้เรื่องคนเดียวแล้วแบบคนอื่นจะแบกได้เป็นไปไม่ได้เกมมันมีแค่10นาทีมันแบบเป็นเกมแบบไหลต่อเนื่องอ่ะคือตอนต้นเกมแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะไปแย่งเขาป่าเสร็จแล้วก็ไม่ป่าเสร็จแล้วก็มาแย่งบนเห็นไหมแล้วทีเนี้ยป้อมล่างก็แตกพอป้อมล่างแตกก็ไปชิงเต่ายากเสียเต่าเลเวลก็ยิ่งขาด แล้วผมก็ต้องแบบมานั่งเหนื่อยใจ โอ้ไม่ตายว่ะ เลเวลขาดเกิน โอเคสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่มันก็ไม่ถึงกับไม่ได้เลย หันกลับมา แล้วตีเต่า บานะใช้อยู่ในมูฟไปแล้วนะเขาเรียกว่าโดนล่อซื้อเรียบร้อย ไม่ถึงวะระยะไม่ถึง ขอพึ่งตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ไอ้กบบ้าเลือดอยู่แค่นั้นมันจะรอดได้ไง เดี๋ยวเถอะแต่ผมว่าการแบบ nerf ครั้งเนี้ยค่อนข้างจะแบบมีผลเยอะอยู่นะคือ damage หายชัดเจนอะ โดนปะ โดนอยู่นะ อยู่ใน move เลย โอ้ my god แล้วเป็นพูลินิกเก่งกล้าดีกว่า ขึ้นไป โดนวะโดนพูลินอยู่แล้ว โดนกบแพ้2รอบติดเลยคือแต่ว่ารอบนี้ต้นเกมมันเล่นไม่เป็นอ่ะ MVP ซะด้วยผมว่าการไต่แรงแบบโซโล่เป็นอะไรที่เหนื่อยจริงนะ คือกดทีมอะต่อให้เจ้าแบบอีกฝ่ายหนึ่งเขามาทีมเหมือนกันแต่ว่ามันรู้เรื่องอะถ้าแพ้ก็แพ้เพราะฝีมืออะมันไม่ได้แพ้เพราะแบบต้องมาสุ่มดวงอะไรแบบเนี้ยเจอ AFK อีกแล้ว โอ้ my god อะไรนักหนาวะเนี่ย รอบที่แล้วก็เจอคนเล่นไม่รู้เรื่องรอบนี้ก็เจอแบบคน AFK เอาเข้าไปดิระบบเกมจะสนุกมากมายแค่ไหนนะแต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นระบบจับคู่อะไรห่วยแตกอะเกมมันก็ไปไหนไม่ได้หรอกแล้วนี่ผมก็ต้องทนหัวร้อนกับมันมาตั้ง1 ปี ระบบจับคู่ก็อยู่แค่นี้ไม่ได้ไปไหนเลยพอละไม่บ่นละเบื่อเบื่อจะบ่นกับมันละ ในจังหวะที่เพื่อนทีมเราโซนให้อยู่นะอีกฝั่งหนึ่งก็ลงมาเร็วนะโอ้โห ถ้าอย่างนี้ก็คงจะเสียเต่าแล้วแหละ เสียแน่นอน ฟับหนี โอ้โหคือมันแพ้จำนวนน่ะคืออย่าง MOBA เกมอื่นเงี้ยมันจะแบบมีการตี creep เพื่อเอาเงินไปออก item ดังนั้นแบบเวลาที่แบบมีคนออกไปคนนึงอะไรประมาณเนี้ยไอคนที่เหลืออยู่มันก็มีพื้นที่ฟาร์มไง มันก็ได้ฟาร์มเงินเอาไปออก item แก้ทางแต่ว่าเกมเนี้ยมันได้พื้นที่ฟาร์มแค่ได้เวลแล้วพอคนออกมันก็แพ้เรื่องจำนวนเลยดิ การที่คนหายไปคนนึงเนี่ยเป็นอะไรที่หนักนะ โอ้ ลบไป10 แต้มอะไรวะเนี่ย3 ตาแพ้3 ตาลวดถ้าตานี้แพ้ก็ไม่เล่นต่อแล้วทุกคน ผมจะลบเกมทิ้งเลยถือว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กับเกม Pokemon Unite เราคงต้องพัดภาคจากกันแล้วแหละลิซาดอนผมแม่งไปแย่งเวลเขาเฉยเลยผมไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กับเกมนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย จะตายนะเนี่ยจะตายนะเนี่ยจะตายนะไป โอ้ดีนะใส่ Focus Band มา ไม่งั้นเนี่ยตายแน่นอนนะแล้วกบก็ไปแย่ง buff ป่า เฮ้ยคือมันส่งผลกระทบต่อทีมทั้งทีมเลยนะเว้ยและไอ้เรื่องราวแนวๆประมาณเนี้ยเชื่อไหมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะนี่มันคือครั้งที่100แล้วมั้งที่ผมพูดเรื่องเนี้ย สงสารป่าเหลือเกิน จูไนเปอร์ได้ kill ไป ป่าเลเวล6อ่ะ แล้วดูป่าอีกฝ่ายหนึ่งนะ เลเวล7ลูคาริโอบอกไม่ไหวแล้วมาช่วยหน่อยดีกว่านะเดี๋ยวทีมแตก มาเก็บ kill เขาให้ได้ก่อน ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บตาย เรียบร้อยแต่ว่าผมว่าไม่น่ารอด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  โอ้ชาร์จไม่ทันนะคือถ้าเกิดว่าจบ fight เต่าไปแล้วแบบแล้วไปเอา buff จะไม่ว่าอะไรเลย เอ้าโดนอุ๊ย ดีนะแบบ ลิซาดอนมือไว ตายปะ โอเค โซนให้ลูคาริโอไป เอ้ยได้อยู่นะ ป่าเลเวล11เท่าผมไปเลย สงสารป๊บป๊บป๊บ ตายโอ้ดิวลันดอนมา ได้คิวไปหนึ่ง นะปั๊บปั๊บลดพลังป้องกันโอ้โหจังหวะนี้บอกเลยมีร้อง ปล่อยไม่ทันจะลาดสู้กับมันได้เหรอวะ โอ้ my god โอ้เอ้ยไปเอ้ยได้อยู่ว่ะ ดิวลันดอนตายไปนะ คาเม็กไม่รอดนะ โอ้มาฮอกซี่เล่นผมแล้วไง โดนมะไม่โดน เดี๋ยวช่วยลูไม่ทันนะแต่ว่าลูน่าจะเกิดทันไฟทันเดอร์อยู่ อ้าวจังหวะนี้ผมน่าจะไม่ทันหนีให้ไว กลับบ้านไปเติมเลือดปิกาจูไอ้คนบ้า ไอ้คนเกเร จะมาทำแต้มทำไม อยู่ในมูฟ สวย นะเป็นไง พอไฟเสียตอนที่หนึ่งมันก็จะไหลไปเรื่อยๆไว้2ตัว3ตัว แล้วจังหวะนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยเก็บคิวเขาให้ได้ก็ชนะแล้วเนี่ย จบเรียบร้อย นึกว่าจะต้องแบบเลิกเล่นเกมนี้ซะแล้ว คือปิกาจูอ่ะแนะนำเลยนะว่าตอน2นาทีอ่ะไม่ต้องแบบมาทำแต้มไปรอไฟดีกว่าคืออย่าเลือก100แต้มเว้ย มันเป็นอะไรที่แบบไม่ฉลาดนะแล้ว <laughs> เกือบจะดูดีแล้วเชียวถ้าเกิดว่าไม่โดนดิวลันดอนฆ่าเนี่ยคิวไป11ตัวจ่าย damage ไป 56,000 ก็ฝากไว้ให้คิสแล้วกันจะคิสได้ไม่ได้กันแล้วแต่เลย